อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามารังสวาหะนัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิฏฐิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิฏฐิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิฏฐิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิฏฐิภาคสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิฏฐิภาคสมิง สุริโยวปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิฏฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโล จะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตา นลาเตติลกามะมะ เตสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุสันถิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเณเมตตสุตตะกัง ธชัคคังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตะกัง อากาเสชะทะนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานาวรสังยุ